ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับข้อนี้จะเปลี่ยน หน้าเป็นตาไปหน่อยเป็นการถ่ายนอกสถานที่นะครับเดี๋ยวข้อนี้ก็มาดูว่า เฮ้ย จงตัดสินใจครับคำพระเอกของเรา หา tension ในเคเบิล AB BC และ CD ที่จำเป็นครับในการ support มวล 10 กิโลกรัมและ 15 กิโลกรัมของ Traffic Light B and C ตามลำดับนะครับ respectively ตามลำดับ และก็ให้หามุม angle ทุกมุม angle theta ทุกท่านครับ เราบอกแล้วว่า 2 มิติมันมีแค่สูตรเดียว มันมีแค่สูตรเดียว คือซิกมา f มีค่าเท่ากันกับ 0 เอาละเอาละแต่ตอนนี้มันก็จะยังเป็นเฮ้ยซิกมา f sub x มีค่าเท่ากับ 0 อีกตัวหนึ่งกับซิกมา f sub y มีค่าเท่ากับ 0 ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไป ทุกท่านครับ ผมเลยพาทุกท่านมาดูที่จุด B และที่จุด C ครับ พยายามเขียนนะครับ พยายามเขียน free body diagram ออกมาก่อน แล้วค่อย apply สมการสมดุล ง่ายมาก ง่ายมาก ไปดูที่จุด B ครับ โอเค ไปดูที่จุด B เราก็เริ่มเลย อันดับแรกเขียน free body diagram ครับ อันดับแรกเขียน free body diagram ไปดูที่จุด B ไปดูที่จุด B เขียนแกนขึ้นมาเพื่อความง่ายนะครับ และแต่นะครับ และแต่คนไหนจะชอบเขียนข้างล่างหรือเขียนข้างบนแบบนี้ก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไร โอเค ที่จุด B มีแรงเนื่องจากน้ำหนักครับ มีแรงเนื่องจากน้ำหนักวิ่งลงมา แรงเนื่องจากน้ำหนักของก้อน B วิ่งลงมา ขนาดมีค่าเท่ากับ mg W มีค่าเท่ากับ mg ก็คือ 10 คูณ 9.81 ทุกท่านครับ ลองย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งก็จะมีเชือก 2 เส้นก็คือ T T A B และ T B C เขียนไปซะให้ครบ เขียนไปซะให้ครบ ก็ดึงขึ้นไปข้างบนนี้ทำมุมกัน 15 องศา โอ้ ใหญ่เกินไปป่ะ 15 องศา แต่ขอวาดให้เห็นเป็นแนวแล้วกันนะครับยังไงพอทำจริงๆก็วัดให้หน่อยนะครับตัวนี้ก็เป็น 15 องศาเป็น T นะครับ เป็น T A B และอยู่ในแนวราบมีอีกหนึ่งแรงครับในแนวราบมีอีกหนึ่งแรง สวยงามมาก นั่นก็คือ TBC TBC ทุกท่านครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับทุกท่าน อีกฝั่งหนึ่งนั้นเป็นแรงเนื่องจากน้ำหนักห้อยหัวลงมา แรงเนื่องจากน้ำหนักห้อยหัวลงมาของ traffic ตัวนี้เท่ากับ 15 กิโลกรัม 15 กิโลกรัม W มีค่าเท่ากับ mg ก็กลายเป็น 15 คูณ 9.81 โอเคละอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือแรงตึงเชือกนะครับแรงตึงเชือกที่ทำมุมเซตานี่ก็คือ T นะครับ CD TCD โอเค TCD เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าก็ยังมีแรงเนื่องจาก แรงในแนวราบอีกหนึ่งแรงนั่นก็คือนะครับนั่นก็คือ TBC อีกหนึ่งตัวอยู่ในแนวราบ คิดออกมาก่อนค่อยๆคิดนะครับค่อยๆคิดจะสังเกตว่าไอ้พี่จุด B เนี่ยที่จุด B ของเรานะครับเราไม่ทราบแค่ตัวเดียวคือ TBC แต่ ที่จุด C เราไม่ทราบทั้ง TBC TCD และมุมเซตาดังนั้นเราต้องเลือกจุดที่มี ตัวที่เราไม่ทราบน้อยที่สุดนะครับ ผมก็จะเลือกคิดที่จุด B ก่อนที่จุด B โอเคง่ายแล้วครับไม่มีปัญหาง่ายและไม่มีปัญหาก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับ at จุด B นะครับ at จุด B เราก็บอกว่า sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 คนไหนจะใช้เป็น sub x ก่อนหรือ sub y ก่อนก็มีปัญหานะครับไม่มีปัญหา และก็เขียนสมการออกมาซะนะครับคงไม่ต้องแตกแรงดูแล้วมั้งถ้าผ่านบท 2 มาแล้วแตกกระจุยกระจายกันหมดแล้วแหละนะครับตัวนี้ก็ไกลมุมใช้คอสใกล้ ไกลมุมใช้ไซน์ใกล้มุมใช้คอสนะครับขออภัยทีดังนั้นก็เลยเริ่มว่าเอย T A B ไซน์15 องศาครับชี้ขึ้นเป็นบวกนะครับชี้ขึ้นเป็นบวกชี้ลงมีแรงเดียวก็คือแรงเนื่องจากน้ำหนักลบกับ10คูณ 9.81 นิวตันคำตอบออกมามีค่าเท่ากันกับ0เนื่องจากสมดุลนะครับมีค่าเท่ากันกับ0โอเค เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยต่อมาทำไงดีนะครับต่อมาทำไงดี ต่อมาเราก็บอกว่า นะครับ ต่อมาก็ไปดูซิกมา fx มีค่าเท่ากันกับ0นะครับซิกมา fx มีค่าเท่ากันกับ0ก็กลายเป็นว่าที่นะครับ ที่ AB ใกล้มุมใช้ cos เซตานะครับใกล้มุมใช้ cos เซตาก็จะมีค่าเท่ากับผมขออนุญาตเขียนฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวาก็จะมีค่าเท่ากันกับ เท่ากันกับ TAB นะครับ TAB cos 15 องศา คนไหนจะชอบเขียนเอาซิกมานะครับซิกมา fx มีค่าเท่ากันกับ 0 และฝั่งนี้เป็นฝั่งขวามือเป็นบวกแล้วก็เขียนแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกอันนี้พยายามเราก็จะพยายามเขียนดูทั้งสองแบบนะครับแต่เวลาสอบจริงๆทำก็สอบจริงๆเลือกแบบเดียวนะครับว่าจะเขียนแบบนี้ไหมตั้งสมการรวดเดียวหรือจะเขียนฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวาเอาละถ้าเราแก้สมการนะครับแก้สมการเราก็จะพบว่าไอ้ t เนี่ยดังนั้นนะครับดังนั้น TAB เลยมีค่าเท่ากันกับ300นะครับ379.03 นิวตันโอเคได้ออกมา1ตัวไฮไลท์ไว้ก่อนแต่ยังไม่ใช่ตัวที่โจทย์ถามหานะครับตัวโจทย์ตัวแรกที่โจทย์ถามหาเคเบิล TAB ก่อน กับมันไม่ได้อัดคลิปนานนะครับพูดผิดพูดถูกโอเคตัวต่อมาเมื่อเราได้ TAB เสร็จแล้วเอาเข้าไปแทนค่าเอาเข้าไปแทนค่านะครับเอาเข้าไปแทนค่าไอ้ TAB cos theta ก็คือ TAB cos 15 องศาเนี่ยนะครับฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวามันก็จะมีค่าเท่ากับ TBC นะครับ T ค่าเท่ากับ TBC ลบตัวนี้ออกดีกว่านะครับเดี๋ยวจะสับสนกันดังนั้นครับทุกท่านไอ้ TBC เลยมีค่าเท่ากับ TBC เลยมีค่าเท่ากับ TBC เลยมีค่าเท่ากันกับ300นะครับ316.11 นิวตันโอเคละโอเคละนะครับ เมื่อเราได้ตัวนี้แล้วเราก็ไปคิดที่จุด C ครับทุกท่านเราก็บอกว่า at จุด C นะครับ at จุด C at จุด C นะครับ ซิกมา fx มีค่าเท่ากันกับ0ให้ฝั่งขวามือเป็นบวกให้ฝั่ง ขวามือเป็นบวกที่จุด C ซิกมา fx มีค่าเท่ากับ0ดังนั้น TCD cos เซตาเลยมี R ลบนะครับ 366.11 นิวตันมีค่าเท่ากันกับ0ได้ออกมา1สมการ อีกตัวหนึ่งก็บอกว่าให้ชี้ขึ้นเป็นบวกซิกมา f sub y มีค่าเท่ากันกับ0เลยมีค่าออกมากลายเป็น TCD sin เซตา TCD sin เซตาลบกับน้ำหนักนะครับลบกับน้ำหนัก ของ น้ำหนักของ ไฟจราจรที่จุด C เนี่ยคือ 15 กิโลกรัมก็เลยกลายเป็น mg 15 คูณ 9.81 มีค่าเท่ากันกับ 0 2 สมการ 2 ตัวแปรหาค่าได้ เห็นไซน์เห็นคอสเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับเราก็จะจับสมการนี่หารกันให้นี่เป็นสมการที่ 1 ให้นี่เป็นสมการที่ 2 จับสมการที่ 2 หารสมการที่ 1 ย้ายข้างออกไปเรียบร้อยก่อนนะครับย้ายข้างตัวเลขออกไปให้เรียบร้อยก่อน ทุกท่านก็จะได้ว่าไอ้ TCD เนี่ย sin เซตาส่วน TCD เนี่ย cos เซตาจะมีค่าเท่ากันกับ 15 คูณ 9.81 หาร 3.6 366.11 เดี๋ยวสักพักไอ้ตัว T นะครับตัว TCD ตัด TCD sin ส่วน cos เป็น tan เขียน arc tan ออกมาจะได้มุมเซตานะครับแก้สมการหา arc tan ออกมาจะได้เซตามีค่าเท่ากันกับ เซตามีค่าเท่ากันกับ 21.9 องศาและนะครับและ ตัว TCD ที่โจทย์ต้องการอีกหนึ่งตัวก็จะมีค่าเท่ากับ 395 นิวตัน ดังนั้นคำตอบของเราก็ได้ครบแล้วครับ คำตอบของเราก็ได้ครบแล้วทั้งมุมเซตาทั้ง T ทั้ง 3 ตัวไม่ว่าจะเป็น T นะครับ AB ออกมาไม่ว่าจะเป็น TBC ออกมาและอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ TCD และก็มุมเซตา ง่ายๆครับเราจะทำกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำให้คล่องมือไม่ว่ารูปจะยากขนาดไหนนะครับไม่ว่ารูปจะยากขนาดไหนซิกมา F มันออกมามันเท่ากับ0ดังนั้นทำให้คล่องมือและเราหวังว่าทุกท่านก็จะเต็มนะครับใน Equilibrium of Particle ใน 2 มิติสำหรับข้อ 5 ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับและไปเจอกันข้อต่อไปสวัสดีครับ